ไปต่อกันที่มุมมองของนักเศรษฐศาสตร์กันหน่อยดีกว่านะคะว่าทรัมป์ 2.0 นี้นะคะจะส่งผลอย่างไรดอลลาร์สหรัฐเองนะคะตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่ามีแรงเหวี่ยงบ้างนะคะก่อนหน้านี้ก็อ่อนค่าลงแต่ว่าบางช่วงจังหวะที่มีเหตุการณ์เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการแข็งค่าขึ้นมาบ้างสถานการณ์นับจากนี้มีอะไรต้องตามกันติดตามใน Economic Focus ค่ะ อยู่กับดร.หน่อยนะคะดร.ฐิติมาชูเชิดค่ะผู้อำนวยการอาวุโสผู้บริหารฝ่ายวิจัยเศรษฐกิจมหภาคศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ SCB EIC นะคะสวัสดีดร.หน่อยค่ะ
พี่หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณวิทย์คุณเฟิร์นแล้วก็ท่านผู้ชมค่ะ
พี่หน่อยครับ One Big Beautiful Bill Act เนี่ยมันผ่านไปแล้วทั้งสภาสูงสภาล่างทรัมป์ลงนามเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วแต่ว่าหลายคนยังมีข้อห่วงกังวลเรื่องของสถานภาพการคลังของสหรัฐอยากให้พี่หน่อยไล่เลียงให้ฟังว่าผ่านไปแล้วแต่ทำไมถึงได้จะต้องจับตามองต่อไปครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าช่วง ครึ่งแรกของเดือนกรกฎาเนี่ยก็มีเรื่องน่าตื่นเต้นหลายอย่างนะคะนอกจากเรื่องภาษีก็มีเรื่องของแผน One Big Beautiful Bill ที่คุณวิทย์พูดถึงนะคะ ชื่อเล่นมันก็เป็นตัวย่อ OBBBA นะคะ ก็ตัวนี้ค่ะจริงๆมันก็เป็นเรื่องของการลดภาษีเงินได้ครั้งใหญ่ของสหรัฐนะคะก็อยากเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าทรัมป์
อ๋อ
2.0 เนี่ยจริงๆหลักๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่สัก 5 เรื่องนะคะ ก็มีเรื่องของการ ขึ้นภาษีนะคะ ขึ้นภาษีนำเข้า แล้วก็กีดกันทางการค้านะคะ แล้วก็ตัว One Big Beautiful Bill เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเรื่องของการลดภาษีครั้งใหญ่นะคะ แล้วก็รวมถึงการลดรายจ่ายบางอย่างด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสีแดงๆที่ระบายให้ดูเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับ One Big Beautiful Bill ที่ว่านี้นะคะ ถ้าหากว่าเข้าไปดูไส้ในค่ะรูปถัดไปเนี่ยก็จะเอามาให้ดูว่าไส้ในเนี่ยมันมีความไม่สมดุลอะไรอยู่ในนั้นที่เอามาให้ดูนะคะ ก็จะเห็นว่าแผนภาษีเนี้ยค่ะ มันก็จะเป็นการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ ก็ลดจาก 21% เหลือ 15% เนี่ยยาวไปเลย 10 ปีจนถึงปี 2034 นะคะ ก็จะช่วยธุรกิจขนาดใหญ่ได้เยอะนะคะ แล้วก็มีการลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คือพวกรายได้โบนัสทิปหรือ OT เนี่ยก็จะได้กับ รายงานที่เป็นรายงานกลุ่มกลางล่างนะคะ ตรงนี้เขาก็จะไม่ต้องเสียภาษีตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเขียวๆ คือจะมีรายได้จากภาษีตอบโต้ที่กำลังคุยกันอยู่ว่าใครจะโดนเก็บเท่าไหร่เนี่ยที่มันจะเพิ่มขึ้นมา แต่สุดท้ายเนี่ยรายได้รัฐทั้งหมดในแผน 10 ปีเนี่ยมันจะหายไปประมาณ 4.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในขณะที่ฝั่งรายจ่ายเนี่ยแผนนี้ก็บอกว่าจะมีการลดงบสวัสดิการของคนรายได้น้อยนะคะ พวก Food Stamp Medicaid โครงการช่วยเหลือกลุ่มคนรายได้น้อยลงไปนะคะ แล้วก็ยกเลิกพวก เงินที่จะจูงใจให้ธุรกิจมาใช้พลังงานหมุนเวียนนะคะ อันนี้อาจจะเป็นรายจ่ายที่ตัดลดลงไปได้ แต่ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เพิ่มมาคืองบความมั่นคง แล้วก็งบดอกเบี้ยที่จะเพิ่มขึ้นจากการขาดดุลตลอด 10 ปีที่เพิ่มนะคะ ก็จะเห็นว่ารายจ่ายเนี่ยมันลดลงไปเน็ตแล้วเนี่ยมันลดลงไปประมาณ 500,000 ล้านนะคะ โดยสุทธิเนี่ยด้วย One Big Beautiful Bill เนี่ยค่ะก็จะขาดดุลประมาณ 4 ล้านล้านเหรียญนะคะ
อืม
ซึ่งก็จะผลมันก็จะทำให้ มันก็จะกระทบกับหนี้สาธารณะนะคะ ภาพถัดไปเนี่ยเอาเป็นภาพหนี้สาธารณะที่เอามาให้ดู เมื่อกี้คุณวิทย์บอกว่าแผนนี้ค่ะกว่าจะผ่านเนี่ยต้องผ่านหลายสภา แต่แต่ละสภาก็มีการปรับปรุงแผนมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นว่า path ของหนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ยมันไปสุดที่ ปลายที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณไม่ถึง
อืม
100% แต่มันจะเพิ่มขึ้นไปเนี่ย 20-30% นะคะ ถ้าหากว่าดูที่แผนล่าสุดคือแผนที่ผ่านสภาบนคือซีเนตนะคะ ก็จะไปอยู่ที่ 127% นี้ก็คือขึ้นมาประมาณ 30% อันนี้ก็เลยเป็นความกังวลที่ต้องจับตาค่ะว่าทรัมป์เนี่ยเชื่อว่าแผนเนี้ยมันจะทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะว่ามันลดภาษีครั้งใหญ่ให้กับธุรกิจแล้วก็ประชาชนเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจเติบโตขึ้นมา
อืม
แล้วก็ทำให้รายได้กลับมาเยอะนะคะ แต่ว่าเส้นทางที่ไปข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะยังไม่เห็นภาพตัวเลขนั้นนะคะ แล้วก็ภาษีตอบโต้นี่ยังไม่แน่นอนเลยว่าตกลงจะเก็บได้เท่าไหร่ มันจะทำให้การค้าโลกเนี่ยหายไปขนาดไหน แล้วก็
อืม
จะเกิดการตอบโต้จากผู้ค้าแค่ไหนเนี่ยมันก็ยังมีความไม่ชัดเจนนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาในภาษีตัวนี้ค่ะ
ค่ะทีนี้เราเห็นชัดเลยนะคะตัวเวทเนี่ยนะคะว่ารายได้มันลดมากกว่ารายจ่ายที่ลดนะคะจากทางภาครัฐนะคะทีนี้หลายคนก็อยากจะรู้นะคะว่าเอ๊ะพอรายได้ลดจากภาษีที่น้อยลงแต่ว่าหนี้สาธารณะกลับบวมขึ้นนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปต่อตลาดการเงินโลกเนี่ยน่าจะมีอะไรที่ต้องตามกันบ้างคะ
อืม
ค่ะจริงๆก็คงมีสัก3เรื่องนะคะ เรื่องแรกเนี่ยก็คือตลาดการเงินโลกเนี่ยก็คงจะกังวลเรื่องของความไม่แน่นอนของนโยบายเศรษฐกิจสหรัฐเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะมันก็จะสร้างความผันผวนให้กับตลาดการเงินโลกนะคะ เราเห็นตัวอย่างมาแล้วนะคะ ในรูปซ้ายมือเนี่ย ทันทีที่ทรัมป์ประกาศนโยบายภาษีตอบโต้เมื่อวันที่ 2 เมษายนนะคะ วัน Liberation Day ของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่ามันสร้างความผันผวนในแง่ของบอนด์ยิลด์สหรัฐระยะยาวมันก็ดันขึ้นไปสูงนะคะ ในขณะที่เงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันก็อ่อนค่าลงมาเยอะนะคะ จนตอนนี้ค่ะก็จะเห็นว่าทิศทางของบอนด์ยิลด์สหรัฐระยะยาวกับเงินดอลลาร์ที่อ่อนเนี่ยมันก็ยังไม่กลับไปอยู่ที่เดิมนะคะ ก็เป็นอะไรที่คิดว่าตลาดการเงินเนี่ยก็จะต้องรองรับความผันผวนเนี่ยจากการประกาศนโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐที่อาจจะกลับไปกลับมาหรือยังไม่มีความชัดเจนนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะกระทบมาที่ค่าเงินด้วยนะคะเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์ที่ผูกกับสกุลของ
อืม
EM ต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่าความผันผวนในรูปขวามือเนี่ยมันก็ยกสูงขึ้นมามากนะคะ
อืม
ก็เมื่อก่อนเนี่ยค่าเงินมันอาจจะผันผวนไปตามนโยบายการเงินเฟดซะเยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นมีอีกปัจจัยคือเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจหรือตัวเลขสหรัฐที่ออกมาเนี่ยว่าเอ๊ะมันจะเริ่มแย่เมื่อไหร่นะคะ มันก็จะมีความผันผวนแล้วก็ดึงให้ค่าเงินที่ เป็น bilateral exchange rate กับของ EM เนี่ยค่ะมันก็ผันผวนสูงขึ้นมากเลยค่ะปัจจัยที่2นะคะก็ต้องบอกว่าตลาดการเงินเนี่ยก็คงมีความกังวลกับเรื่องของเสถียรภาพนโยบายการคลังที่เมื่อกี้พูดถึงนะคะก็ทรัมป์อาจจะบอกว่าเอ้ยมันจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐกลับมาดีแน่ๆคือ make America great again นะคะแต่ว่าจริงๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็มีปัจจัยหลายอย่างที่ตลาดการเงินกังวลนะคะเราเห็นได้จาก บริษัทจัดอันดับเครดิตที่ก็เริ่มปรับลด มุมมองของเศรษฐกิจสหรัฐลงแล้วนะคะก็จะเห็นว่าอย่างล่าสุดเนี่ย Moody ก็ปรับลดอันดับของ ตราสารหนี้สหรัฐลงไปนะคะ1 notch นะคะก็จากอันดับสูงสุดเลยเนี่ยลงไปอยู่ที่ AAA นะคะก็เป็นอันดับที่เท่ากับเพื่อนคือของ S&P แล้วก็ Fitch ที่เอาลงไปตั้งนานแล้วนะคะด้วยปัจจัยเดียวเลยค่ะคือเรื่องของปัจจัยการคลังที่มันยังดู ไม่อาจจะไม่มีเสถียรภาพแล้วก็มีความน่ากังวลในระยะยาวแล้วก็ยังไม่เห็นวิธีการที่จะจัดการจากตรงนี้ได้อย่างชัดเจนนะคะก็จะเห็นว่าตรงนี้ค่ะมันก็เป็นปัจจัยเรื่องที่2ที่ตลาดการเงินกังวลนะคะเรื่องที่3เนี่ยก็คือความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจสหรัฐเองนะคะที่พอตอนนี้จะเห็นว่ามันมีของเรื่องของการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีเรื่องของการ ขาดดุลการคลังใหญ่เนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกก็เรียกว่าเป็น twin deficit ในเศรษฐกิจสหรัฐนะคะซึ่งก็เหมือนกับมันก็เดิมพันกันอยู่ค่ะว่าเอ๊ะตกลงแผนเนี้ยมันจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเติบโตช่วงชัชวาลหรือว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจแย่กันแน่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกระทบกับเรื่องของตลาดการเงินโลกแน่ๆคือค่าเงินแล้วก็อัตราดอกเบี้ยของ bond yield ที่อาจจะสูงขึ้นตามมาเพราะว่าสหรัฐจะมีการกู้อีกเยอะนะคะแล้วก็ตลาดเนี่ยคงต้องการ term premium เพื่อชดเชยความเสี่ยงส่วนนี้ที่จะเพิ่มขึ้นมากนะคะแต่ถามว่าตอนนี้พันธบัตรสหรัฐยังน่าถืออยู่ไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่าในระยะสั้นเนี่ยUS Treasury ก็ยังคงเป็นตราสารที่ ถือว่าเป็น safe haven ของโลกอยู่นะคะแล้วก็ยังไม่มีทางเลือกอื่นเนี่ยในระยะสั้นก็คงจะทำให้คนยังถืออยู่แต่ว่าในระยะกลางและยาวเนี่ยก็คิดว่าคงจะ ตลาดคงจะเริ่มมองหาช่องทางอื่นๆที่เป็นทางเลือกเพราะว่า มันมีความเสี่ยงจากต้นทุนดอกเบี้ยที่สูงขึ้นแล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐที่เริ่มมีความน่าเชื่อมั่น น้อยลงตามนโยบายเศรษฐกิจที่มีความผันผวนสูงค่ะ
พี่หน่อยครับไหนๆพี่พูดถึงเรื่องของ Twin Deficits คือการขาดดุลคู่รวมถึงนโยบายการค้าที่ก็ไม่แน่นอนนะครับ Fiscal คือนโยบายงบประมาณเองที่ก็ดูแล้วเนี่ยหลายคนก็มีข้อวิตกกังวล สิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อความศักดิ์สิทธิ์ของดอลลาร์เดี๋ยวพูดง่ายกระทบกระเทือนต่อเรื่องของ De-Dollarization ที่บอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเทรนด์ของความศักดิ์สิทธิ์ดอลลาร์เนี่ยมันก็ค่อยๆน้อยลงไปตามขนาดเศรษฐกิจสหรัฐต่อโลกที่มันน้อยลงนะคะก็จริงๆเนี่ย มันเป็นเทรนด์ที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะแต่ว่านโยบายทรัมป์ 2.0 ที่เข้ามาเนี่ยมันเข้าไปเร่งให้เทรนด์นี้มันเกิดเร็วขึ้นอีกนะคะเทรนด์เดิมเนี่ยเราเห็นเรื่องของการมีการรวมกลุ่มนะคะมีการรวมกลุ่มเศรษฐกิจใหม่ๆแล้วก็ต้องการที่จะใช้สกุลเงินใหม่ในการค้าขายระหว่างกันเพื่อลดความผันผวนเรื่องของการค้า ในการใช้ดอลลาร์อยู่นะคะแต่ว่าเทรนด์เดิมเนี่ยมันมีอยู่แล้วแล้วสหรัฐก็อาจจะไป sanction ประเทศอื่นด้วยอย่างเช่นรัสเซียอย่างเงี้ยเขาก็พยายามจะใช้สกุลเงินอื่นแต่นี้เป็นเทรนด์ที่มีอยู่แล้วแต่พอเทรนด์ใหม่ที่เข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการกีดกันการค้าหรือว่าการใช้ภาษีตอบโต้นี่ก็อาจจะทำให้ประเทศคู่ค้าต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะมองหาทางเลือกอื่นเพราะว่าเห็นว่าดอลลาร์กับเงินสกุลตัวเองเนี่ยมันผันผวนสูงมากนะคะถ้าไปใช้ทางเลือกอื่นเนี่ยมันลดความเสี่ยงค่าเงินได้มากกว่าเขาก็หันไปใช้ตรงนั้นนะคะอย่างที่2เนี่ยคือนโยบายการคลังที่เราพูดนะคะคือสหรัฐก็ใช้ fiscal dominance นำเศรษฐกิจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นการทำให้ความเชื่อมั่นในตราสารหนี้สหรัฐเนี่ยมันลดลงไปในตัวของมันเองด้วยนะคะอย่างที่4ก็คือเรื่องของเสถียรภาพดอลลาร์ระยะยาวเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะคะมันก็มีความผูกพันกันอยู่กับเรื่องของนโยบายทรัมป์ 2.0 ที่ใช้นะคะก็ทำทั้ง3เรื่องเนี่ยค่ะก็ทำให้ความ น่าใช้ของดอลลาร์เนี่ยมันลดลงนะคะอีกปัจจัยที่ต้องพูดถึงคือเรื่องของคุณภาพสถาบันของสหรัฐนะคะเป็นรูปที่อยู่ซ้ายมือนะคะจริงๆต้องบอกว่าดอลลาร์ศักดิ์สิทธิ์เพราะปัจจัยสถาบันเขาแข็งแกร่งมากนะคะ ก็มีคนบอกว่าประเทศไหนก็ยังสู้ไม่ได้นะคะในเรื่องของ rules of law หรือว่าปัจจัยสถาบันต่างๆแต่ว่าช่วงหลังค่ะมีการเอาดัชนีเรื่องของเรื่องนี้ของสหรัฐมาเนี่ยจะเห็นว่ามันก็ตกลงไปเยอะนะคะเพราะฉะนั้น ตัวที่เป็นตัว drive ความแข็งแกร่งของดอลลาร์เนี่ยก็จะเห็นหลายๆเรื่องเนี่ยมันค่อยๆถอยลงไปนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามค่ะรูปขวามือเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่สหรัฐยังเหนือกว่าคนอื่นคือเรื่องของตลาดการเงินสหรัฐที่มันมีทั้งความลึก และความกว้างที่ยังไม่มีใครแข่งกับเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่า ดัชนีของการใช้ตลาดการเงินของสหรัฐเนี่ยมันยังค่อนข้างสูงมากยังไม่มีใครแข่งกับเขาได้นะคะแต่ว่าชาติอื่นเนี่ยก็เริ่มที่จะ develop เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆตรงนี้ค่ะก็จะทำให้มันเป็นทางเลือกใหม่ ของ นักลงทุนแล้วก็นักลงทุนเชิงสถาบันหรือว่าธนาคารกลางที่จะกระจายความเสี่ยงออกไปได้ค่ะ
ค่ะทีนี้หลายคนอยากรู้นะคะว่าถ้ามองกลับมาประเทศไทย De-Dollarization จะส่งผลยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าสำหรับ De-Dollarization ของตอนนี้ค่ะก็คงจะเห็นว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะภาพตอนนี้ก็คือว่า ในสัดส่วนของเงินสกุลสำรองของประเทศที่ใช้กันอยู่เนี่ยค่ะสำหรับประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ยังคงเก็บเงินอยู่ในดอลลาร์ค่อนข้างสูงนะคะจาก 70% เหลือประมาณเกือบ 60% นะคะแต่เราก็กระจายไปสกุลเงินอื่นบ้างนะคะแล้วก็สัดส่วนการแลกเปลี่ยน เงิน การชำระเงินต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่าดอลลาร์อยู่ประมาณ 88 นะคะแล้วก็หยวนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 7% แล้วก็สกุลเงินอื่นเนี่ยคิดว่าช่วงหลังก็อาจจะมีทิศทางที่เพิ่มขึ้นถ้าหากว่าการใช้เงิน USD น้อยลงนะคะ นัยยะต่อไทยนะคะเทรนด์นี้ที่เห็นเนี่ยก็คงมี4เรื่องนะคะเรื่องแรกคือเรื่องของการค้านะคะก็จะเห็นว่าการค้าไทยเนี่ยเราใช้เงิน USD ค่อนข้างเยอะนะคะการที่เงินดอลลาร์เดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอ่อนนะคะเมื่อไหร่ที่นโยบายออกมาแล้วตลาดรู้สึกว่ามันทำให้โลกเนี่ย มีปัญหานะคะดอลลาร์ก็อ่อน แล้วก็เงินสกุลอื่นก็แข็งนะช่วงนั้นเนี่ยบาทอาจจะแข็งด้วยก็อาจจะกระทบกับการส่งออกของไทยไปสหรัฐ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็คุยกันว่ามันก็เป็นปัญหาอยู่เยอะนะคะว่าเราพึ่งเขาเยอะ แล้วก็ถ้าบาทอ่อนมาซ้ำอีกโดนภาษีแรงอีกเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาที่จะกระทบนะคะ อย่างที่2คือเรื่องตลาดการเงินของไทยนะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่เงินดอลลาร์เท่านั้นที่มันผันผวน แต่ว่าราคาสินทรัพย์ที่เป็นในรูปดอลลาร์เนี่ยก็ผันผวนตามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย bond yield ไทยในระยะยาวเนี่ยมันก็ผูกกับ bond yield สหรัฐระยะยาวอยู่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะได้ความเสี่ยงตรงนี้มาด้วยนะคะ อย่างที่3คือเรื่องการกระจายสินทรัพย์และการลงทุนเนี่ยก็จะเห็นว่าพอดอลลาร์มีลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็จะเริ่มเห็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ยกระจายความเสี่ยงออกจากสินทรัพย์ดอลลาร์ออกไปนะคะ แล้วก็ไทยเนี่ย ตราสารไทยอาจจะเป็นอะไรที่น่าสนใจก็ได้ถ้าหากว่าประเทศเรามีเสถียรภาพ ในเรื่องมหภาคสูงนะคะ แล้วก็บาทเนี่ยค่อนข้างแข็งนะคะ ก็จะมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ทำให้เงินเนี่ย ไหลลงมา แล้วก็ซื้อตราสารไทยได้นะคะ สุดท้ายก็เรื่องเงินทุนเคลื่อนย้ายค่ะ ที่มันก็มากับเรื่องค่าเงินที่ผันผวนนะคะ ก็ต้องระมัดระวังค่ะ เพราะว่ามันก็อาจจะทำให้เมื่อไหร่ที่เงินเข้ามา เพราะว่าเงินบาทดู น่าสนใจ แล้วก็ตราสารไทยน่าสนใจเนี่ย แต่มันก็มีความเสี่ยงที่จะไหลกลับได้รวดเร็วเหมือนกัน ถ้าเมื่อไหร่ที่ตลาดเปลี่ยนทิศนะคะ ก็คงเป็นผลกระทบ4ด้านที่ต้องระวังค่ะ
ครับพี่หน่อยครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเข้ามาดำรงตำแหน่งคนอาจจะคิดว่าหลายปีนะฮะจริงๆแค่ 6 เดือนนะฮะเขย่าโลกเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเรื่องของทรัมป์ 2.0 เกิดมันไม่สวยงามอย่างที่วางเอาไว้นะครับคนไทยเองไมาจะเป็นนักลงทุนเองก็ดีส่วนต่างๆเองก็ดีนะครับควรที่จะเตรียมรับมือท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่รู้ว่าทรัมป์ 2.0 จะออกมูลหรือออกจานเนี่ยยังไงบ้างครับ
ค่ะ ต้องเรียนว่าทรัมป์ 2.0 จะออกมาทำให้ Make America Great Again ได้จริงหรือเปล่านะคะ จริงหรือไม่จริงเนี่ย ยังไงยังไงเนี่ย คิดว่าเรื่องการค้าของเราเนี่ยก็คงจะ ถูกกระทบแน่ๆนะคะ อาจจะถูกเก็บภาษีแน่แค่ว่าตอนนี้คือจะเป็นอัตราที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ต้องเตรียมความพร้อมในการเตรียมมาตรการเยียวยาสำหรับผู้ที่จะได้รับผลกระทบในผู้ผลิตที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่นเมื่อกี้พูดถึงเรื่องธุรกิจหมูใช่ไหมคะ ก็ตรงนั้นก็เป็นตัวอย่างว่าอาจจะต้องเตรียมสภาพคล่องตรงนั้นที่จะรองรับผู้ได้รับผลกระทบนะคะ แต่ว่าอะไรที่อาจจะทำให้เปลี่ยนไประหว่างทรัมป์จะจบสวยหรือไม่สวยเนี่ยคงมีอยู่3เรื่องคือเรื่องของค่าเงินที่จะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าเศรษฐกิจอเมริกาจบสวยดอลลาร์ก็จะแข็งนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ค่าเงินฝั่งเราเนี่ยอ่อนนะคะ หรือว่า capital flow ก็อาจจะไหลไปหาสหรัฐเยอะ แต่ถ้าหากว่าเขาจบไม่สวยเนี่ยเงินก็อาจจะกระจายจากที่อื่นนะคะ แล้วก็เรื่องของการ reshoring นะคะ ก็อาจจะเห็นว่าถ้าหากว่าเขาจบสวยเนี่ยก็คงจะทำให้ธุรกิจเนี่ยจะต้อง reshore กลับไปลงทุนในสหรัฐเยอะนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรื่องของตลาดการเงินโลกที่จะผันผวนนะคะ ถ้าหากว่าเขาจบสวยนะคะ ก็คงจะเห็นดอลลาร์เป็นเจ้าโลกอยู่นะคะ แต่ถ้าหากว่าจบไม่สวยเนี่ยก็คงจะเห็นกระแส De-Dollarization ที่มันจะรุนแรงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าไทยต้องทำอะไรบ้างนะคะหนึ่งเรื่อง liquidity ที่เราพูดถึงว่าจบสวยไม่สวยเนี่ยยังไงผู้ผลิตไทยหรือผู้ส่งออกไทยคงได้รับผลกระทบแน่ๆนะคะ ตรงนี้ต้องเตรียมไว้นะคะ อย่างอีก 3 อย่างเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ว่าไม่ว่าเขาจะจบยังไงเนี่ยเราก็คงจะต้องปรับตัวนะคะในเรื่องของการ diversify trade และ investment ให้กระจายตลาดออกจากสหรัฐให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะเราพึ่งเขาค่อนข้างเยอะมากนะคะ
ค่ะ
สองก็คือเรื่องของ resiliency ของตลาดการเงินไทยที่จะต้องปรับเรื่องของความผันผวนดอลลาร์แล้วก็ความผันผวนเงินทุนเคลื่อนย้าย แล้วก็การใช้สกุลหลาย ๆ สกุลที่มันจะอาจจะไม่ได้พึ่งพาดอลลาร์มากแค่เพียงอย่างเดียวนะคะและสุดท้ายเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ต้องยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศให้แข่งขันได้ภายใต้ความไม่แน่นอนสูง แล้วก็คู่แข่งในโลกเนี่ยก็เก่งขึ้นมากค่ะสี่เรื่องค่ะ
ค่ะ
นะครบถ้วนทีเดียววันนี้ขอบคุณพี่หน่อยมากนะครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดี
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดร.ฐิติมาชูเชิดนะคะจาก SCB EIC นะคะก็ชัดเจนนะคะว่ายังไงเรากระทบอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจบสวยไม่สวยการค้าโลกสะเทือนแน่นะคะไทยก็ต้องปรับตัวเยอะทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าเรื่องของการลงทุนนะคะเรื่องของตลาดเงินนะคะหรือแม้แต่ศักยภาพในการแข่งขันท้ายที่สุดสหรัฐเองดอลลาร์ยังถือว่ามีบทบาทนะคะแม้ว่าจะลดบทบาทลงบ้างแล้วก็ตัวเร่งสำคัญคือทรัมป์ 2.0 แต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความไม่แน่นอนน่าจะส่งผลอย่างมีนัยสำคัญเราเองก็ต้องเตรียมตัวไว้อย่างมากทีเดียวค่ะ
นะครับและถ้าเกิดท่านมีความสนใจการวิเคราะห์ตลาดและโอกาสทางเศรษฐกิจที่แม่นยำนะครับเพียงแค่ติดตามบทวิเคราะห์จากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจก็คือ SCB EIC นะครับได้ผ่านเว็บไซต์ scbeic.com หรือว่าจะ add Line Official Account ก็ได้นะครับ @scbeic ที่จะนำเสนอบทวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับเศรษฐกิจระดับมหภาครวมถึงผลกระทบในภาคอุตสาหกรรมโดยนักวิเคราะห์และนักเศรษฐศาสตร์มากประสบการณ์เสิร์ฟข้อมูลที่คัดสรรมาแล้วนะครับว่าสำคัญถูกต้องและทันสถานการณ์สนับสนุนการตัดสินใจทางธุรกิจของท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สำคัญนะครับอ่านฟรีทุกบทความเลยเพียงแค่แอดไลน์ @scbeic นะครับหรือว่าสแกนเพิ่มเพื่อน SCBEIC ติดอาวุธความรู้เหมือนมีกูรูด้านเศรษฐกิจนั้นเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard WEALTH กันนะครับ